부탁드리겠습니다.
아, Hi, <laughs> สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจีกามิน 어, 아, 만나 뵙게 돼서 너무 행복하고 여기 더운데 와주셔서 정말 감사합니다.
สวัสดีค่ะชื่อจีกามินนะคะ ยินดีมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มากันแม้ว่าอากาศจะร้อนค่ะ
อ่า <laughs> อ่าคุณกามินแนะนำตัวสั้นไปฮะ มีเวอร์ชันที่ยาวกว่านี้ไหมฮะ
자기소개를 조금 더 길게 부탁드리겠습니다.
어, 태국에, <clears throat> 태국에 오게 돼서 정말 기쁘고요. 어, 저와 찰리에게 이렇게 많은 팬들이 오시게 될 줄 몰랐어요. 정말 행복하고, 어, 제가 태국에서 일할 수 있게, 어, 여러분들이 많이 응원해 주셔서 정말 감사합니다. 정말 기뻐요.
ก็ยินดีมาก ๆ ที่ได้มาประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยินดีมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับชาลี แล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ช่วยสนับสนุนมาตลอดค่ะ
และทีนี้ครับ โอ้แฟนๆ support support ทีนี้เนี่ยคุณกามินครับ นี่เป็นอีเวนต์อีเวนต์แรกที่คุณมาโชว์ตัวแล้วมาเจอแฟนๆชาวไทย มันเหมือนภาพที่คุณคิดเอาไว้ในหัวก่อนหน้านี้ไหมครับ
혹시 이번에 행사 처음 참여하신 건데 혹시 생각이랑 똑같은지
어, 아, no, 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 ตกใจ many people. <laughs> No.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตถามต่อเพราะว่าวันนี้ครับกามินเนี่ยมาในฐานะของแขกรับเชิญคนพิเศษของยูซริน คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
오늘 유세린 행사 참여해가지고 소감이 어떻게 되는지 한번 설명드리면 좋겠습니다.
아, 어, 유세린 제품을 제가 사용을 하고 있어요, 2년째. 근데, 어, 태국에 왔을 때 이 소식을, 제가 행사에 참여할 수 있는 이 소식을 들었을 때 정말 기뻤고, 진짜 유세린 좋아요. 제가 지금도 쓰고 있습니다.
ตอนนี้ค่ะเขาก็ใช้ยูซลินมาประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วก็ใช้มาตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ก็ยินดีมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
นั่นน่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้วีซึ่งทำบุญมาเยอะที่ที่ชาติที่แล้ว เดี๋ยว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 ยังพูดไม่จบเลย เดี๋ยวดิคือวีเชื่อว่าชาติที่แล้วเดี๋ยววีทำบุญมาเยอะไปนิดนึง เลยได้มายืนเห็นผิวหน้าของกามินใกล้ ๆ แล้วก็ได้เห็นว่ามันไม่มีสิวอ่ะ คือมันเคลียร์มันใสอ่ะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้กามินเนี่ย บอกเคล็ดลับในการดูแลผิวให้ไร้สิวได้ไหมครับ
피부가 너무 좋아셔서 혹시 팁을 알려줄 수 있는지
유세린!
โอ้ตรงๆเลย ยูซรินเลย
조금 더 길게 부탁드리겠습니다.
Yeah. 어, 저는 막 많이 바르지 않고 유세린 스킨, 세럼, 어, 크림 이렇게 세 가지 정도만 바르거든요. 많이 바를 필요 없이 잘 꼼꼼하게 씻고 어, one minute <laughs> one minute 꼼꼼하게 씻고 그리고 스킨, 어, 세럼, 크림 이렇게 세 가지 꼭 꾸준히 발라 많이 잘 아 자기 전에 많이 발라주면 좋아요.
ปกติก็คือจะทาไม่ได้เยอะค่ะ จะใช้แค่ตัว skin โลชั่นแล้วก็ครีมแค่ 3 ตัวเท่านั้นของยูเซรีนในการทา แล้วก็ล้างหน้าแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แล้วก็ทานิดหน่อยบางๆค่ะ แล้วก็ก่อนนอนทุกวันเลย
ทีนี้เราได้รู้เทคนิคแล้วว่าอ่ะแน่นอนใช้ของ Eucerin เนาะแล้วก็มีเทคนิคชิ้นในแต่ละชิ้นของตัวเองที่เป็น item โปรดนะครับ เรื่องของสิวล่ะ จัดการยังไงเคล็ดลับใน part ของสิวล่ะครับกามิน
아크네 같은 거는 어떻게 해결하는지 한번 설명 부탁드리겠습니다.
아, 어, 여드름 났을 때 말하는 거죠.
สเปคของกามินแล้วก็แน็กถ้าเอาแบบในอุดมคติแล้วอะสเปคเขาเป็นยังไงขอเริ่มที่กามินก่อน
가민님 이상형이 어떻게 되는지
아, 음,
คงตอบตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะครับ กดดันมาขนาดนี้
รอฟังรอฟังนะคุณชาลี
어, 자, 아, 찰리랑 가까워요. 찰리랑 가까운데 제가 아직 찰리를 지금 파악하고 있는 중이라서 어, 찰리 좀 자상하고 찰리처럼 자상, 자상하고 어, 좀 sweet하고 이런 부분이 좀 좋은 것 같아요.
ใกล้เคียงกับพี่แน็กเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้พี่แน็กไป แล้วก็แบบใจดีแบบพี่แน็กหล่อแบบพี่แน็กเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ
โอ้ยเสียงเสียงคุณเปลี่ยนนะ
ขอบพระคุณมากครับผมใช่ฮะ
คุณเปลี่ยนโทนนะ
ขอบพระคุณมากครับ
ตาคุณแล้วสเปคคุณ type คุณเนี่ย ต้องเป็นยังไง
กามินครับ
สั้นๆ ง่าย
ลองผมตอบแตงโมดิ หยอกหยอกหยอกกามินกามิน
ๆ เออ ผมอ่ะคิดว่าคนที่จะต้องเป็นแบบสาวในสเปคคุณอ่ะตอนแรกผมคิดเอาเอง ผมไม่รู้ ผมคิดว่าต้องแบบพูดภาษาจีนได้
That is
อ่ะรอเล่นรอเล่นเดี๋ยวบ้านแตกไม่เอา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 ลืมไปลืมไปเอาใหม่ ทีนี้ครับ เรามา PK หน่อยดีกว่า PK หน่อยนะ เพราะว่าครับเดี๋ยวจะมีผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับ Eucerin เอาไว้ lucky draw ทั้งหมด 10 คน ขึ้นมาเล่นเกมกับพวกเราบนเวทีครับคุณครับนะเกมนะเกมนั้นนะครับ ทั้งหมด 10 คนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวทีมงาน เตรียมผู้โชคดีไว้ให้กับผมทั้ง 10 คนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเชิญพวกเขาขึ้นบนเวทีกัน เพื่อเล่นเกมเกมนี้กับเกมจัดการสิวเร่งด่วน ปรบมือต้อนรับ lucky draw ของเราครับ